อ่า คุณชื่ออะไรคะ
พินรัต
คุณพินรัตน์คุณพินรัตน์อายุเท่าไหร่คะ
เจ็ดอะไรอ่ะ
เจ็ดสิบเท่าไหร่คะ เจ็ดสิบเท่าไหร่คะ อ่า อ่ะเดี๋ยวบอกให้บอกให้อ่ะเจ็ดสิบเจ็ดสิบสองนะคะ
น้ำ น้ำตีเท่าไหร่
คุณพินรัตน์อายุเจ็ดสิบสอง
เกินมั้ง
เฮ้ยคุณพินรัตน์มีพี่น้องกี่คนคะ
ทั้งทั้งทั้งตัวตัวตัวอะไรนะ
ทั้ง ทั้งตัวคุณด้วยนะคะ
เจ็ดคน
คุณมีพี่น้องเจ็ดคนนะคะ คนที่สี่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
ผู้ชาย
คนที่สี่เป็นผู้ชายชื่ออะไรคะ
ประเสริฐ
ประเสริฐ คนที่สองต่อจากคุณเนี่ยเขาอายุน้อยกว่าคุณกี่ปีคะ
สองปี
สองปี คุณเจ็ดสิบสองแล้วคนคนนั้นคนที่ชื่อเฮียงนี่เขาต้องอายุเท่าไหร่คะ
เจ็ดสิบ
อ่าแล้วคนที่สามล่ะคะเขาห่างจากคุณสี่ปีใช่ไหมคะ
อืม
อ่าแล้วเขาอายุเท่าไหร่คะ
เจ็ดสิบอะไรเนี่ยเจ็ดสิบแปด
หกสิบแปด
อืมใช่
อืมใช่เปล่า แล้วแล้วคนเล็กเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงคะ
คนเล็กผู้ชาย
ชื่ออะไรคะ
อุดม
ชื่ออุดม ตอนที่ ลูกชายคนโตคุณเกิดเนี่ยคุณอุดมอายุเท่าไหร่คะ
ไม่รู้
ไม่รู้
ทำไม่ได้
อ่าเมื่อเช้าคุณกินข้าวอะไรมาคะ
กุ้งเผา
อะไรนะคะ
กุ้งกบเอา
แล้วเมื่อคืนคุณกินอะไรมาคะ
กินสุกี้
เมื่อคืนกินสุกี้ แล้วเมื่อคืนนอนบ้านไหนคะ
บ้านตัวเอง
บ้านตัวเองแล้วเมื่อเช้าคุณไปไหนมาคะ
แม่หมอ
ไปหาหมอทำอะไร ทำอะไร ไปหาหมอทำอะไร
ไปตรวจเลือด
ไปตรวจเลือดใช่ไหมคะ คุณมีลูกกี่คนคะคุณพิน
เจ็ดคน
คุณมีลูกเจ็ดคนเลยเหรอคะ คุณมีลูกเจ็ดคนเลยเหรอคะ
สามคน
คุณมีลูกสามคนก็พอนะคะ เออถึงจะว่าพอเวลา ค่าใช้จ่ายมานี่หารสามนี่ทำไมอีกสี่คนมันไม่ได้หารวะ ฮะ
อือฮึ
คุณมีลูกสามคนนะคะ เป็นผู้ชายกี่คนผู้หญิงกี่คนคะ
ชายสองหนึ่ง
ผู้ชายสองผู้หญิงหนึ่ง คุณรักใครมากที่สุดคะ
ถ้าเข้ากัน
แน่ใจเหรอคะ คุณแน่ใจเหรอคะคำถามนี้
ฉันอยู่ไหนบ้างรักคนนั้น
อะไรนะคะ
ฉันอยู่ไหนบ้างรักคนนั้น
อ่าคุณสนิทกับใครคะ คุณพินคุณสนิทกับใครคะตอบ
ฉันทุกคนนะเออ
เอ้าเมื่อกี้คุณยังบอกว่าสนิทกับใครอยู่ชอบคนนั้น
เออ
คุณสนิทกับใครคะ
ฉันทุกคนแหละลูก
ไม่มีไม่มีใครว่าอะไรสนิทกับใครคะ คนไหนเป็นคนโปรดบอกมา ฮะ
โอ้ยปวดเหมือนกันมันนะ
โปรดเหมือนกัน แหม อย่านะเมื่อกี้คุณตอบนี่ตาคุณเล็กข้างใหญ่ข้างนะ
อืม อืม น่า
หิวหรือยังคะ
อยากกิน
คุณใส่เสื้อผ้าไซส์อะไรอ่ะ
L
คุณใส่ไซส์ L เหรอ
M M
อ่าใส่ M